ศูนย์เครื่องจักรกลผสมผสานกลึงกัด ห้า แกนของ JINGDIAO รุ่น เอ็ม อาร์ เอ็ม ที สามศูนย์ศูนย์
เมื่อทำการกลึงชิ้นส่วนวงแหวนดิส ชิ้นส่วนปลอกเพลา และชิ้นส่วนมอเตอร์ที่มีลักษณะพื้นผิวแบบหมุน การกลึงชิ้นงานที่มีลักษณะหมุนแบบประสิทธิภาพสูงควรทำให้เสร็จบนเครื่องจักร คุณสมบัติอื่น ๆ จะถูกทำให้เสร็จบนเครื่องจักร เพื่อที่จะลดขั้นตอนการทำงานรวมกระบวนการทำงานเข้าด้วยกัน และปรับปรุงความแม่นยำในการแปรรูปชิ้นส่วนให้ดีขึ้น ในอุตสาหกรรมจะมีการใช้ศูนย์เครื่องจักรกลึงกัดผสม หรือศูนย์เครื่องจักรกัดกลึงผสมเพื่อแปรรูปชิ้นส่วนดังกล่าว และดำเนินการตัดเฉือนคุณลักษณะทั้งหมดให้เสร็จสิ้นบนอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องเดียว แม้ว่าทั้งสองประเภท เครื่องจักรจะสามารถทำงานแบบผสมระหว่างการกลึงและการกัดได้ สถานการณ์การใช้งานก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย แบบแรกใช้ศูนย์กัดเป็นแพลตฟอร์มหลัก และเพิ่มฟังก์ชันการกลึงเข้าไป ดังนั้นจึงเหมาะกับชิ้นงานที่มีลักษณะหมุน และมีรายละเอียดมากกว่า แบบหลังใช้เครื่องจักรกลึงเป็นแพลตฟอร์มหลัก และเพิ่มฟังก์ชันการกัดเข้าไป และเหมาะกับการทำงานชิ้นส่วนปลอกเพลาที่มีลักษณะเรียวยาวมากกว่า เอ็ม อาร์ เอ็ม ที่ สามร้อย ที่เปิดตัว โดยเบจิง JINGDIAO เป็นศูนย์เครื่องจักรกลึงกัดผสม ห้า แกนที่มีความแม่นยำระดับไมครอน ซึ่งสามารถทำงานกลึงรวมทั้งการกัดแบบกำหนดตำแหน่ง ห้า แกน หรือการกัดแบบเชื่อมโยง ห้า แกนได้ และในส่วนของคุณลักษณะสำคัญ ความแม่นยำในการแปรรูปสามารถทำได้ถึงระดับไมครอน เครื่องนี้สามารถทำงานกับชิ้นงานที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางสูงสุด สี่ร้อย มิลลิเมตร และรับน้ำหนักชิ้นงานได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลกรัม ถัดไปเรามาดูประสิทธิภาพในการประมวลผลของอุปกรณ์นี้ ผ่านกรณีศึกษาจริง สอง กรณี นี่คือเปลือกมอเตอร์สำหรับรถยนต์พลังงานใหม่ ภายในถูกออกแบบเป็นทรงกระบอก ห้า ทรงที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางต่างกัน และกรวยต่อเชื่อม หนึ่ง ชิ้น เอ็ม อาร์ เอ็ม ที่ สามร้อย ใช้โหมดการประมวลผลแบบผสมผสานระหว่างการกลึง และการกัดที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อทำการกลึงโพรงด้านใน และผิวหน้าด้านบน และดำเนินการกัดให้เสร็จสมบูรณ์ การเจาะ การตราบเกลียว และการประมวลผลอื่น ๆ ของคุณสมบัติเชิงมุมอื่น ๆ ของชิ้นส่วน ระยะเวลาในการขึ้นรูปชิ้นงานแต่ละชิ้นเพียง สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น และความเยื้องศูนย์ร่วมระหว่างทรงกระบอกในโพรงด้านในน้อยกว่า ห้า ไมโครเมตร นี่คือชิ้นส่วนเครื่องจักรทั่วไป คุณสมบัติการขึ้นรูปประกอบด้วยวงกลมด้านนอกวงกลมด้านในร่องปลายชิ้นงานรูปร่างภายนอกร่องรูเกลียว และรูทะลุเป็นต้น เอ็ม อาร์ เอ็ม ที่ สามร้อย ถูกใช้เพื่อดำเนินการประมวลผลคุณสมบัติทั้งหมดให้เสร็จสมบูรณ์ ชิ้นงานแต่ละชิ้นใช้เวลาเพียง สี่สิบสี่ นาทีเท่านั้น ความแม่นยำของมิติหลักน้อยกว่า ห้า ไมโครเมตร เหตุใดอุปกรณ์นี้จึงสามารถทำการประมวลผลแบบผสมผสานด้วยความแม่นยำระดับไมครอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอเผยความลับให้คุณรู้ โครงสร้างเครื่องจักรถูกออกแบบมา เพื่อให้สามารถทำงานแบบกลึงกัดได้ เครื่องจักรประมวลผลแบบผสมผสานใช้โครงสร้างแบบคานขวางเคลื่อนที่ พื้นที่ทำงานขนาดใหญ่ รองรับการใช้เครื่องมือยาว ซึ่งเหมาะสำหรับการกลึงชิ้นส่วนที่มีลักษณะเป็นช่องว่างภายใน แต่ยังสามารถทำการกัดการเจาะการต้าบเกลียว และเทคโนโลยีการประมวลผลแบบผสมผสานอื่น ๆ ได้อีกด้วย องค์ประกอบสำคัญในการทำให้เกิดการประมวลผลแบบกลึงกัดผสมผสาน ระบบ cnc JINGDIAO เจ ดี ห้าสิบ ไม่เพียง แต่รองรับการทำงานของการกัดแบบ ห้า แกนเท่านั้น แต่ยังรองรับฟังก์ชันการกลึงอีกด้วย รองรับฟังก์ชันการกลึงระดับมืออาชีพ เช่นความเร็วตัดคงที่การชดเชยความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือตัด และฟังก์ชันอื่น ๆ การกัดด้วยหัวเพลามอเตอร์แบบผสมผสาน กลึงกัดของ JINGDIAO ทำได้ โดยการหมุนของเครื่องมือในโหมดการกัด และทำการล็อกเครื่องมือตัดในโหมดกลึง เพื่อให้ได้กระบวนการกลึงที่มีประสิทธิภาพเสถียรและทรงพลัง เป็นที่พิสูจน์แล้วว่าหัวเพลาสามารถกำจัดวัสดุได้สูงถึง สองร้อยสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อนาทีเมื่อทำการกลึงเหล็กเบอร์ สี่สิบห้า แกนจานหมุนแบบขับเคลื่อน โดยตรงความเร็วสูงของ JINGDIAO ถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่ เพื่อให้มั่นใจถึงประสิทธิภาพการเคลื่อนที่ที่ดีในการประมวลผลแบบเชื่อมโยง ห้า แกนของชิ้นงานที่มีน้ำหนักมาก ในโหมดการกลึงแกน C สามารถหมุนได้สูงสุดถึง สองพัน รอบต่อนาที ทำให้สามารถขับเคลื่อนชิ้นงานให้หมุนด้วยความเร็วสูง เพื่อให้ได้ความเร็วตัดเชิงเส้นที่เหมาะสมสำหรับการกลึงความเร็วสูง ระบบจัดเก็บเครื่องมือแบบโซ่ของ JINGDIAO มีความจุ ห้าสิบเอ็ด ชิ้น เพื่อตอบสนองความต้องการด้านเครื่องมือสำหรับการประมวลผลแบบกลึงกัดผสมผสาน มั่นใจได้ว่าการกัดและกลึงแบบผสมจะทำงานได้อย่างราบรื่น เครื่องจักรนี้ติดตั้งระบบกำจัดเศษ และระบบการกรองแบบโซ่แผ่นกระดานของ JINGDIAO เพื่อให้สามารถกำจัดและกรองเศษชิ้นงานหลากหลายรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพในงานกลึงและกัด พารามิเตอร์หลักของ MRMT สามศูนย์ศูนย์
สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมที่ GFRT Machinery.